พามากินดินเนอร์ร้านมิชลิน สอง ดาวแบบติด glam มื้อนี้ สี่ คนกินไปเกือบแสน ที่ร้าน Côte by Mauro Colagreco โรงแรม Capella Bangkok เริ่มด้วยแชมเปญ André Clouet มื้อเย็นเป็นเมนู Carte Blanche เก้า คอร์ส คนละ เจ็ดพันแปดร้อย ไม่รวมเครื่องดื่ม อาหารสไตล์ฝรั่งเศสและอิตาเลียนคลาสสิก ที่ผสมผสานวัตถุดิบเอเชียและรสชาติแบบไทย ๆ ลงไปด้วย ของดีพรีเมียมแบบจัดเต็ม จัดจานมาหน้าตาสวยงามสมมงร้านมิชลิน สอง ดาว จริง ๆ อาหารมื้อนี้ไม่ได้แพงเท่าไหร่ ไปหนักที่Krug rosé ขวดนี้ ที่รวมบวกๆแล้วล่อไปเกือบ หกสิบเค แพงกว่าค่าอาหารไปอีก ถ้าสั่งเป็นไวน์ pairing เพิ่ม เก้า แก้วจะบวกอีกคนละ ห้าพัน บวกบวกๆอาหารส่วนใหญ่ในคอร์สนี้จะเป็นซีฟู้ด แชมเปญกับโรเซ่นี่ดื่มลากได้ยาวๆตั้งแต่คอร์สแรกถึงของหวานเลย จานนี้เป็น white asparagus velouté baby squid แล้วก็สตรอเบอรี่ amuse-bouche กับคอร์สแรกๆจะใสๆ light ๆหน่อย แล้วค่อยไล่รสขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง main course langoustine กับ Jerusalem artichoke จานนี้ดีมาก ส่วนทูน่ากับคาเวียร์จานนี้เราว่าหนักเค็มไปหน่อย ปรุงมาสไตล์คาปัชโชใส่คาเวียร์มาแบบเต็มข้อ ถ้าใครชอบกินคาเวียร์นี่คือดีต่อใจมากๆ main course สาวๆเลือกสั่งเป็นเมนูปลา ของเราเลือกเป็น pigeon กับเห็ด morel ซอสมัลเบอรี่นกพิราบความสุก medium rare แบบนี้นี่ต้อง advance นิดนึง สั่งสุกกว่านี้ก็ได้แต่ความนุ่มความฉ่ำมันจะไม่ถึง ซอสทำมารสชาติเข้าคู่กันได้ดี ใครชอบกินอาหารฝรั่งเศสแนวนี้น่าจะถูกใจ ของหวานจานแรกเป็นส้มโอกับดอกหอมหมื่นลี้แล้วก็ผักชีฝรั่ง ต่อด้วยมะพร้าวแอปเปิลเขียวแล้วก็ใบชิโซะใครอยากลองชิมก็ตามมากันได้ที่ร้าน Côte Bangkok จองไม่ยากเปิดให้บริการทั้งมื้อกลางวันและเย็น ปิดวันจันทร์กับอังคาร